ครับเพจติวกฎหมายกับพี่หมอนะครับเราก็เดินทางกันมาถึงข้อที่4สักทีนะฮะก็หลังจากหลาย part ดอบางทีพี่ก็ต้องพูดรายละเอียดเยอะนิดนึงก็ขึ้นมาถึงในส่วนของข้อที่4นะครับระบบกฎหมายอื่นๆนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นยาขมของน้องๆหลายๆคนเลยน้องๆหลายคนบอกเฮ้ยพี่สุโขทัยได้นะตาสามดวงได้นะระบบกฎหมายหลักได้นะแต่ไอ้ที่เขาชอบถามแบบกฎหมายจัสติเนียนกฎหมายบาบิโลนกฎหมายอังกฤษ King can do no wrong อะไรเงี้ยเอ้ยผมไม่ค่อยคุ้นแฮะอะไรอย่างนี้นะฮะวันนี้ก็จะมาขึ้นในส่วนของข้อ4กันนะครับซึ่งใน part ที่1เนี่ยนะครับเราก็จะมาพูดถึงกฎหมายประมวลกฎหมายฮัมบูราบีของบาบิโลนเขาละฮะถ้าใครเนี่ยเคยศึกษาโดยเฉพาะใครเคยอ่านหนังสือ The Richest Man in Babylon นะฮะหนังสือเกี่ยวกับการเงินที่ดีมากนะผมบอกเลยนะก่อนจะอ่านพ่อรวยสอนลูกต้องอ่าน The Richest Man in Babylon ก่อนด้วยนะผมถือว่าดีมากนะครับถ้าเกิดใครอ่านตรงนั้นมาแล้วเนี่ยมาดูตรงนี้จะอินมากนะครับมาดูกันดีกว่านะฮะผมเนี่ยเป็น FC The Richest Man in Babylon เศรษฐีชี้ทางรวยนะครับก็อ่านเรื่องนี้แล้วก็โอ้ชอบตื่นเต้นนะฮะ อ่ะ ทำไมมาพะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอ้ย <laughs> ทำไมเดี๋ยว discuss ก่อนอยู่ๆมันนั่นโอเคนะครับก็มาขึ้นกันเลยนะครับว่าในส่วนของระบบกฎหมายอื่นๆเนี่ยมันเคยออกข้อสอบอะไรกันบ้างนะครับเนาะระบบกฎหมายอื่นๆนะครับหนึ่งก็คือกฎหมายบาบิโลนนะครับหรือประมวลกฎหมายของพระเจ้าฮัมบูราบีนะครับซึ่งจะประกอบด้วยกฎหมายมหาชนกฎหมายแพ่งแล้วก็กฎหมายอาญาที่ขึ้นชื่อเรื่องตาต่อตาฟันต่อฟันนะครับกฎหมายยิวครับซึ่งไม่ค่อยออกข้อสอบนะครับจะเป็นการพูดถึงเรื่องบัญญัติ10ประการนะครับหรือว่ากฎหมายพระเจ้าหรือกฎหมายบัญญัติ10ประการนะครับกฎหมายกรีกเนี่ยจะพูดถึงในส่วนของกฎหมายของดาโก้กับซารอนนะครับซึ่งจะพูดไปด้วยกันเสมอนะครับกฎหมายโรมันก็คือกฎหมาย12โตแล้วก็ประมวลกฎหมายของพระเจ้าจัสติเนียนแล้วก็สุดท้ายก็คือกฎหมายอังกฤษนะครับเรื่องของการกำเนิด common law ซึ่งเคยพูดไปแล้วนะในบางส่วนแล้วก็กฎหมายอังกฤษในปัจจุบันรวมกับหลักการ the king can do no wrong นะครับพระราชาทำอะไรก็ไม่ผิดนะครับหมายความว่าอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในส่วนของกฎหมายบาบิโลนนะครับ ก็ ตอนนั้นเนี่ยเขาใช้คำว่าประมวลกฎหมายฮัมบูราบีนะครับประมวลกฎหมายฮัมบูราบีเนี่ยถือว่าเป็นกฎหมายลายลักษณ์อักษรนะครับที่เก่าแก่ที่สุดในโลกเลยนะมีการเขียนไว้แล้วก็เป็นตัวที่เก่าแก่ที่สุดในโลกถามว่าทำไมถึงใช้ชื่อคำว่าประมวลกฎหมายฮัมบูราบีนะครับเพราะว่าสมัยบาบิโลนสมัยนั้นเนี่ยมีพระราชาที่มีความสามารถมากชื่อพระเจ้าฮัมบูราบีนะครับซึ่งพระเจ้าฮัมบูราบีเนี่ยท่านมีความคิดว่าประชาชนที่อยู่กันเนี่ยไม่สามารถอยู่กันได้อย่างมีอิสรภาพหากปราศจากกติกาบ้านเมืองก็คือหากปราศจากกฎหมายนะครับก็เลยบอกว่า ให้เอากฎหมายเก่าของชาวซูมาเรียนนะฮะแล้วก็กฎหมายของชาวอียิปต์เนี่ยมาตรวจทานมารีวิวใหม่แล้วก็ เขาเรียกว่าปรับปรุงให้มันเข้ากับบ้านเมืองในสมัยบาบิโลนนะครับประมวลขึ้นมาใหม่มีทั้งหมด282ข้อนะครับเรียกว่าประมวลกฎหมายพระเจ้าฮัมบูราบีนะครับหรือประมวลกฎหมายฮัมบูราบีนะครับทีเนี้ย ถ้าข้อสอบถามว่าจงอธิบายกฎหมายในสมัยบาบิโลนเราก็ต้องตอบได้นะหรือถ้าเกิดอาจารย์ถามว่าจงอธิบายประมวลกฎหมายฮัมบูราบีเราก็ต้องรู้มันคืออันเดียวกันนะครับนะบางคนบอกผมจำแต่บาบิโลนนะพี่ฮัมบงฮัมบูอะไรผมไม่รู้เดี๋ยวเราจะไม่ได้คะแนนนะครับทีนี้กฎหมายฮัมบูราบีเนี่ยก็อย่างที่บอกฮะเป็นกฎหมายลายลักษณ์อักษรที่เก่าแก่ที่สุดในโลกแบ่งเป็นทั้งหมด3ประเภทฮะ1กฎหมายมหาชน2กฎหมายแพ่งแล้วก็3กฎหมายอาญานะครับก็เดี๋ยวมาดูกันในแต่ละอันกันเลยดีกว่านะครับเนาะซึ่งกฎหมายมหาชนเนี่ยจะพูดถึงเรื่องของการแบ่งชนชั้นนะครับ ส่วนกฎหมายแพ่งเนี่ย หรือกฎหมายเอกชนจะพูดถึงเรื่องการเช่าอสังหาริมทรัพย์การเช่าปศุสัตว์นะครับนิติกรรมและสัญญาการจ้างแรงงานกฎหมายครอบครัวชลประทานแล้วก็การกำเนิดประกันภัยนะครับส่วนกฎหมายอาญาจะยึดหลักของการแก้แค้นรุนแรงนะครับที่เขาเรียกว่า lex tarion tarionis นะครับนะ ตาต่อตาฟันต่อฟันนั่นเองนะครับอ่ะอันแรกครับกฎหมายมหาชนนะครับกฎหมายมหาชนถ้าใครจำเรียนเรื่องกฎหมายมหาชนไปแล้วก็คือเป็นกฎหมายที่มีองค์ประกอบ3อย่างใช่ไหม <laughs> ทบทวนนะฮะก็คือ1พูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครองกับผู้ใต้ปกครองเนาะในฐานะที่ผู้ปกครองเนี่ยมีอำนาจเหนือกว่าและมีการพูดถึงอะไรฮะสถานะและอำนาจซึ่งการจะให้สถานะและอำนาจนั้นได้เนี่ยจะต้องมีที่มาอย่างเช่นในส่วนของประชาธิปไตยก็คือได้อำนาจมาจากประชาชนอธิปไตยจากประชาชนเงี้ยนะฮะแต่ในสมัยนั้นเนี่ยเขาปกครองโดยกษัตริย์ก็จริงแต่ในกฎหมายมหาชนของเขาเนี่ยถือว่าเขาปกครองในนามของพระเจ้านะเอาถามว่าแล้วกษัตริย์อยู่ๆมามีอำนาจได้ไงอ๋อผมรับอำนาจมาจากพระเจ้าครับงี้นะฮะเพราะนั้นเนี่ย กฎหมายมหาชนข้อแรกนะครับก็คือปกครองโดยกษัตริย์โดยปกครองในนามของพระเจ้าก็เลยอำนาจก็เลยชอบธรรมเขาว่างั้นนะฮะมีการแบ่งชนชั้นเป็นทั้งหมด3พวกนะครับ1ชนชั้นสูงชนชั้นกลางชนชั้นล่างตัวภาษาอังกฤษนี้จำได้ก็ได้จำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับชนชั้นสูงอย่างเช่นชนชั้นปกครองนะครับข้าราชการชนชั้นกลางก็พวกประชาชนเสรีชนหรือว่าพ่อค้าเกษตรกรอะไรทั่วไปนะครับส่วนชนชั้นล่างเนี่ยก็คือทาสนะครับอาดูเนี่ยเป็นศัพท์ ของเก่าๆเลยแปลว่าทาสนะครับใครเล่น ROV ใช่ไหมฮะอาดูอินใช่ไหมฮะที่เป็นชุดเกราะที่เป็นทาสอะไรเงี้ยนะฮะอาดูอินเงี้ยเป็นต้นเนาะ ที่เขาจะแบ่งเป็น3ชนชั้นก็คือชนชั้นปกครองชนชั้นทั่วไปแล้วก็ทาสนะครับทีนี้เนี่ยในส่วนของการที่บัญญัติกฎหมายเนี่ยก็จะต้องมีการบัญญัติกฎหมายที่สอดคล้องกับการแบ่งชนชั้นไม่งั้นจะแบ่งไปทำไมถูกไหม ก็จะพูดอยู่2เรื่องแหละครับ1ก็คือการกระทำผิดระหว่างชนชั้นและ2ก็คือการเปลี่ยนแปลงชนชั้นการกระทำผิดระหว่างชนชั้นเนี่ยนะครับแน่นอนครับการกระทำผิดต่อชนชั้นสูงนะครับจะต้องได้รับโทษมากกว่าหรือถูกปรับมากกว่าและถ้าเกิดชนชั้นล่างทำร้ายชนชั้นสูงชนชั้นสูงสามารถที่จะแก้แค้นได้เช่นชนชั้นล่างมาเอามีดมาทำอะไรเอาไม้มาทุบหัวอย่างเงี้ย ชนชั้นสูงสามารถที่จะทุบหัวคืนได้แต่แน่นอนครับเนื่องจากชนชั้นปกครองเป็นคนที่ออกกฎหมายเนาะชนชั้นสูงก็จะมีหรือชนชั้นปกครองเนี่ยก็จะมีอภิสิทธิ์นะฮะตรงนี้ก็จะเขียนว่าชนชั้นสูงเนี่ยถ้าทำร้ายชนชั้นล่างเนี่ยชนชั้นล่างห้ามแก้แค้นนะแต่ให้จ่ายค่าปรับแทนเช่น เอาไม้ไปตีชนชั้นล่างไม้ไปตีอย่างเงี้ยนะฮะ ชนชั้นล่างเอาไม้ตีคืนไม่ได้นะแต่ว่าชนชั้นสูงต้องจ่ายค่าปรับให้อย่างนี้เป็นต้นนะฮะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของความเหลื่อมล้ำในสมัยบาบิโลนนะครับทีนี้การเปลี่ยนชนชั้นเนี่ยนะครับสามารถเปลี่ยนแปลงจากทาสเป็นเสรีชนได้โดยการมอบเงินไถ่ตัวนะครับแล้วก็ลูกของหญิงที่เป็นเสรีชนถ้ามาแต่งงานกับชายทาสเนี่ย ลูกเนี่ยจะมีชนชั้นเป็นเสรีชนนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าใครไปอ่านหนังสือเศรษฐีชี้ทางรวยนะครับหรือ The Richest Man in Babylon นะครับหรือว่าคนที่ร่ำรวยที่สุดในบาบิโลนเนี่ยจะรู้ว่าเสรีชนเนี่ยนะฮะสามารถตกเป็นทาสได้ถ้า ติดหนี้แล้วไม่มีเงินใช้หรือไปทำร้ายคนอื่นแล้วไม่มีเงินจ่ายค่าปรับเนี่ยนะครับเขาก็เอาตัวไปเป็นทาสได้นะครับ หรือเช่นเดียวกันคนที่เป็นทาสอยู่แล้วถ้าวันใดวันหนึ่งขยันทำงานเก็บเงินจนสามารถที่จะซื้อตัวเองเนี่ยฮะกับเจ้านายของเรานะครับ สมมุติเจ้านายเราซื้อเรามาด้วยเงิน 20,000 เราก็เก็บเงิน 20,000 เนี่ยเอาไปให้เจ้านายเรานะครับก็สามารถที่จะไถ่ตัวเองเนี่ยจากทาสเป็นเสรีชนได้คือเสรีชนกับทาสเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนชนชั้นกันได้นะฮะหรือหญิงของเสรีชนกับชายทาสเนี่ยนะฮะก็จะมี เขาเรียกมีสิทธิ์มีชนชั้นเป็นชนชั้นเสรีชนไม่ใช่ทาสนะครับแต่ลูกก็จะรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ที่มีพ่อเป็นทาสมาก่อนอะไรอย่างนี้นะฮะก็มีอยู่ในเรื่องนะฮะลองไปอ่านได้หนังสือค่อนข้างดีมากนะครับแต่ไม่กล้ามาพูดเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับเนาะ อ่ะกฎหมายมหาชนพูดจบไปโดยหลักกฎหมายมหาชนจะพูดถึงเรื่องของการแบ่งชนชั้นและกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการแบ่งชนชั้นกฎหมายจะมีอยู่2อย่างการทำผิดระหว่างชนชั้นแล้วก็การเปลี่ยนแปลงชนชั้นนะจ๊ะนะครับกฎหมายเอกชนฮะจะแบ่งทั้งหมด6ประเภทกับอีก1อันนะครับ6ประเภทมีอะไรบ้างครับ1เช่าอสังหาริมทรัพย์นะครับประชาชนจะมีกรรมสิทธิ์เป็นของตัวเองนะครับแล้วก็ ในที่ดินในอสังหาริมทรัพย์นะครับก็สามารถที่จะเอาที่ดินหรือบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยไปให้ผู้อื่นเช่าได้และผู้อื่นที่เช่าอสังหาไปแล้วเนี่ยก็สามารถไปให้คนอื่นเช่าอีกต่อหนึ่งได้ด้วยเขาเรียกเช่าช่วง เช่าช่วงเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยบาบิโลนแล้วนะอันนี้นี่ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจนะครับอันนี้คือที่อาจจะออกข้อสอบได้อันที่2ครับเรื่องของการเช่าปศุสัตว์นะครับเช่นช้างม้าวัวควายอะไรเงี้ยนะครับสามารถให้เช่าได้นะแต่ผู้เช่าเนี่ยมีหน้าที่และความรับผิดชอบก็คือว่ามีหน้าที่ต้องดูแลไม่ปล่อยให้สัตว์สูญพันธุ์และหากสัตว์ที่เช่าเนี่ยไปก่อความเสียหายผู้เช่าต้องรับผิดไอ้ตรงเนี้ยก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรก็ common sense ทั่วไปเราเช่าม้ามาแล้วเช่าวัวมาแล้วไม่ดูแลวัวให้ดีไม่ดูแลม้าให้ดีเข้าไปเหยียบย่ำพืชพันธุ์คนอื่นไอ้คนที่เช่าไปเนี่ยก็จะต้องรับผิดไอ้คนที่ให้เช่าแล้วผมไม่รู้เรื่องผมให้เขาเช่าไปแล้วผมอยู่อีกจังหวัดนึงจะไปรู้เรื่องได้ไงมันก็ common sense ตรงไปตรงมาแต่ไอ้คำที่ว่าไม่ปล่อยให้สัตว์ที่เช่าเนี่ยสูญพันธุ์มันหมายความว่าไงใครไปศึกษาประวัติศาสตร์หรือใครอ่านหนังสือ The Richest Man in Babylon เนี่ย จะรู้ว่าบาบิโลนเนี่ยมันเป็นเมืองที่รุ่งเรืองก็จริงนะแต่มันตั้งอยู่กลางทะเลทรายเลยพอมันตั้งอยู่กลางทะเลทรายเนี่ยมันจะห่างจากเมืองอื่นเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับบางครั้งเนี่ยเอาม้าเอาวัวมาเนี่ยเอามาเข้ามาในเมืองเนี่ย import เข้ามาเรียกว่า import เข้ามาเนี่ยนะมันไม่ใช่ว่า import เข้ามาง่ายๆนะเอามากว่าจะเอามาก็ยากลำบากก็อาจจะล้มป่วยอะไรไประหว่างทางเอามาอยู่ถึงเมืองบาบิโลนจริงๆอาจจะถึงสัก100ตัวเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าจะเอามาได้มันลำบากเอามาแล้วเนี่ยก็ต้องดูแลให้ดีไม่งั้นมันสูญพันธุ์ไอ้สูญพันธุ์คงไม่ใช่ว่าสูญพันธุ์ทั่วประเทศหรอกแต่มันอยู่ในเมืองโซนเล็กๆที่อยู่มีทะเลทรายล้อมรอบนะฮะอันนี้ก็เลยต้องเข้าใจกันนะเรื่องของชลประทานครับประชาชนสามารถเอาน้ำจากคูคลองเนี่ยมาที่เป็นส่วนกลางเนี่ยมาใช้ได้แต่เราระหว่างที่เอามาใช้เนี่ยเกิดความเสียหายต้องรับผิดนะ เรื่องของการจ้างแรงงานครับถ้านายจ้างเนี่ยมีการไปจ้างว่าจ้างลูกจ้างที่เป็นเสรีชนเนี่ยก็จะต้องมีการจ่ายค่าจ้างนะเขาเรียกสินจ้างเนาะแต่ถ้าเกิดว่าตัวเองมีทาสนะครับไปซื้อทาสมาเนี่ยอันนี้ไม่ต้องจ่ายค่าจ้างให้ทาสนะครับเพราะว่าทาสเนี่ยไม่มีสิทธิ์เรียกร้องค่าตอบแทนอยู่แล้วเพราะตัวเองเนี่ยก็เหมือนถ้าพูดสมัยนั้นนะเขาถือว่าทาสเนี่ยเหมือนสินค้าเลยนะเหมือนขออภัยนะเหมือนสัตว์เลยอะถ้าไปอ่านประวัติศาสตร์นะเหมือนสัตว์เลยอะ ที่ ไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงอะเขาให้ทำอะไรก็ทำต้องทำจะเขาจะทำร้ายยังไงก็ได้อะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นทาสไม่มีสิทธิ์นะครับเนาะในเรื่องของนิติกรรมและสัญญาเนี่ยนี่น่าสนใจที่พบบ่อยก็จะเป็นในเรื่องของซื้อกฎหมายซื้อขายและกฎหมายเช่าซื้อเนาะอันอื่นๆเช่นให้โดยซีเนหากู้ยืมจำนำก็มีนะครับทีนี้ตัวที่น่าสนใจคือทรัพย์สินที่เป็นราคาแพงเนี่ยเขามักจะทำสัญญาโดยให้ข้าราชการเนี่ยเป็นผู้เขียนสัญญาข้าราชการผู้เขียนสัญญาเขาเรียกว่า scrivener เนี่ยนะครับก็จะเป็นคนเขียนหนังสือสัญญาตัวนี้ให้มันเป็นลายลักษณ์อักษรหรือทำเป็นหนังสือซึ่งหากสัญญาทำเป็นหนังสือแล้วเนี่ยคู่สัญญาเนี่ย จะต้องปฏิบัติตาม ที่ปรากฏอยู่ในตัวหนังสือนะครับจะไปเอาพยานบุคคลมาบอกเฮ้ยวันนั้นเขียนในหนังสืออย่างนั้นก็จริงแต่จริงๆตกลงกันอย่างอื่นนะไม่ได้ไม่ได้กฎหมายบาบิโลนห้ามชัดเลยว่าถ้ามีการตกลงเป็นหนังสือแล้วเนี่ยจะเอาพยานบุคคลมานำสืบไม่ได้นะครับอันนี้เสริมนิดนึงเขาจะเขียนอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรนะ ก้อนดินเหนียวหรือว่าเป็นหินสักอย่างนี่แหละไม่ได้ใช้กระดาษเนาะ นะครับ ต่อไปฮะการซื้อขายทรัพย์สินจากผู้เยาว์หรือทาสโดยปราศจากอำนาจเนี่ยมีโอกาสโดนโทษลักทรัพย์หรือรับของโจรซึ่งโทษลักทรัพย์หรือรับของโจรในสมัยนั้นนี่โทษแรงมากนะฮะถึงตุยเย่กันเลยนะฮะเว้นแต่ว่าพิสูจน์ได้มาซื้อโดยซื้อมาโดยสุจริตนะครับก็จะต้องคืนทรัพย์สินนั้นให้กับเจ้าของไปนะครับตามภาษิตที่ชื่อว่าผู้ซื้อต้องระวังนะครับ caveat emptor นะครับ emptor นะ กฎหมายเอกชนนะครับในส่วนของกฎหมายครอบครัวนะครับก็ที่น่าสนใจก็จะมีเรื่องการสมรสนะครับจะเป็นไปในลักษณะของการซื้อขายนะครับสามีภรรยาเป็นบุคคลคนเดียวกันในเรื่องของทรัพย์สินและหนี้สินนะครับแล้วก็การหย่าเนี่ยชายสามารถหย่าหญิงได้โดยง่ายแต่ต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูเนาะการสมรสเป็นไปในลักษณะการซื้อขายเป็นยังไงครับก็คือการสมรสเนี่ยบิดามารดาทั้งสองฝ่ายจะเข้าเป็นผู้จัดการทั้งหมดเลยนะครับตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวไม่มีสิทธิ์ทำอะไรนะครับพ่อแม่ฝ่ายชายก็จะมอบเงินนะฮะที่เขาเรียกว่าเป็น bride price เนี่ยนะครับให้แก่ฝ่ายหญิงนะครับถือว่าเป็นการซื้อหญิงเนี่ยมาเป็นภรรยา ส่วนพ่อแม่ของฝ่ายหญิงก็จะมอบทรัพย์สินที่เรียกว่าเงินทุนนะฮะหรือ dowry เนี่ยนะครับให้กับหญิงนะครับ ซึ่งจะตกเป็นทรัพย์สินของหญิงนั้นหากหญิงนั้นตุเย่ไปก็จะเป็นของบุตรหากไม่มีบุตรก็จะกลับเข้า ส่วนของฝ่ายหญิงพ่อแม่ฝ่ายหญิงนะครับอันนี้ก็คือเป็นลักษณะของซื้อขายที่แต่ละคนพ่อแม่ฝ่ายชายก็เอาเงินไปนะเหมือนซื้อภรรยามาเป็นซื้อหญิงมาเป็นภรรยาพ่อแม่ฝ่ายหญิงก็เอาเงินไปนะก็เรียกเงินทุนให้กับครอบครัวนี้นะครับเพราะว่าในสมัยบาบิโลนเนี่ยก็ยังเหมือนสมัยปัจจุบันแล้วผู้หญิงเป็นคนเก็บเงินนะครับเนาะ อ่ะเรื่องหนี้สินนะครับก็ทรัพย์สินหนี้สินระหว่างสามีภรรยาเนี่ยเสมือนสามีภรรยาเป็นบุคคลเดียวกันในเรื่องทรัพย์สินและหนี้สินนะครับต้องรับผิดในหนี้สินที่สามีหรือภรรยาก่อแม้จะก่อมาเกิดก่อนการสมรสก็ตามนะครับเช่นภรรยาอาจจะมีหนี้สินมาเยอะเงี้ยนะครับก็มาแต่งงานกับสามีสามีก็ต้องร่วมรับผิดในหนี้ที่ภรรยาเนี่ยก่อมาก่อนที่จะ แต่งงานกันด้วยซ้ำนะยกเว้นว่าก่อนแต่งงานกันเนี่ยก็มีการทำหนังสือจำกัดความรับผิดไว้ว่าจะไม่ร่วมรับผิดหนี้ที่เกิดขึ้นก่อนการสมรสนะอย่างนี้ก็ได้นะครับการหย่าครับชายหย่าหญิงทำง่ายนะครับแต่ต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูเนาะแต่หญิงจะหย่าชายเนี่ยทำได้ก็ต่อเมื่อสามีเนี่ยทำทารุณโหดร้ายหรือว่าทิ้งภรรยาไปนะครับที่น่าสนใจคือหากสามีตุเย่ไปเนี่ยภรรยาจะสมรสใหม่ต้องให้ศาลอนุญาตนะมันก็คงไม่ได้เป็นศาลหรอกก็คงเป็นเหมือนแบบ เป็นการตัดสินนะประมาณนั้นนะครับเนาะ ทีนี้น่าสนใจคือการกำเนิดประกันภัยอันนี้อาจจะออกข้อสอบได้นะครับคือก่อนหน้าเนี่ยเขาก็มีการขายคือพ่อค้าสมัยก่อนเนี่ยเขาเน้นการค้าขายเนาะในสมัยบาบิโลนเนี่ยนะครับเขาก็จะขายผ่านลูกจ้างหรือทาสนะครับซึ่ง การขายผ่านลูกจ้างหรือทาสเนี่ยก็จะไม่มีอำนาจตกลงกับผู้ซื้อเช่นถ้าให้ทาสไปขาย อะไรนะขนมเค้กน้ำผึ้งถ้าตามในหนังสือก็คือขนมเค้กน้ำผึ้งนะ ตัวนายจ้างเนี่ยนะฮะซึ่งเป็น นายจ้างของทาสเนี่ยตกลงเอาไว้ว่าให้ขาย3อัน1บาทอะไรเงี้ย ตัวทาสหรือตัวลูกจ้างที่ไปขายเนี่ยก็จะต้องขาย3อัน1บาทนะจะไปบอกเอ้ยผมซื้อ100อันผมขอ30เอ้ยขอ20ได้ไหมไม่ได้นะครับเพราะไม่มีอำนาจตกลงเลยนะครับมันก็ไม่สะดวกแล้วมันก็มีปัญหานะครับภายหลังเนี่ยก็มีการขายผ่านพ่อค้าเล่นะฮะ traveling salesman นะครับซึ่งในระยะแรกเนี่ยพ่อค้าเล่รับสินค้าไปใช่ไหมรับสินค้าไปปุ๊บเนี่ยก็จะต้องมีการมอบทรัพย์สินภรรยาหรือบุตรไว้เป็นประกันต้องเข้าใจอย่างนี้ครับที่ผมต้องเล่าให้ฟังเพราะว่าการค้าขายในสมัยก่อนเนี่ย เรานึกถึงว่ามันไม่ใช่การค้าขายกันในระหว่างเมืองไม่ในภายในเมืองแต่มันมักจะเป็นการค้าขายระหว่างเมืองนะครับซึ่งการค้าขายระหว่างเมืองเนี่ยเขาจะเรียกว่าเขาจะเดินผ่านไปตามคาราวานต่างๆก็คือจะมีการจัดคนแล้วฮะจัดคาราวานเป็นเยอะเลยแล้วก็ไปขายในเมืองต่างๆเนี่ยนะครับเอาสินค้าเมืองนี้ไปขายเมืองนู้นแล้วก็แวะซื้อสินค้าเมืองนู้นเอามาขายเมืองนี้เพื่อทำกำไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ เพราะฉะนั้นการขายผ่านพ่อค้าเล่หรือ traveling salesman เนี่ยในฐานะของผู้ที่ฝากขายเนี่ยนะครับมันก็มีความเสี่ยงว่ามันเอาไปเสร็จปุ๊บแล้วมันไปโดนโจรปล้นระหว่างทางหรือมันไปเสร็จปุ๊บมันเกิดไม่กลับมาเนี่ยมันก็เกิดความไม่มั่นใจนะฮะพ่อค้าเล่ที่รับสินค้าไปก็เลยต้องมีการมอบทรัพย์สินภรรยาหรือบุตรไว้เป็นประกันนะครับหากถูกปล้นไปพ่อค้าเล่หนีหายที่บรรดาทับทรัพย์สินนะฮะก็จะถูกริบภรรยาและบุตรก็จะตกเป็นทาสนะครับซึ่ง ในบางครั้งมันก็เป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าช่วยไม่ได้นะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยถูกปล้นเนี่ยโอ้โหก็ไม่ใช่ว่าไม่ระมัดระวังฮะบางทีบางโจรมันเป็นโจรมืออาชีพอะไรเงี้ย ระยะหลังฮะพ่อค้าเล่รู้สึกมันไม่โอเคไว้แล้วเกินมีการตกลงใหม่ก็คือยังมอบทรัพย์สินภรรยาหรือบุตรไว้เป็นประกันเหมือนเดิมแต่หากสินค้าถูกขโมยและไม่ได้เป็นความผิดของพ่อค้าและพ่อค้าได้ปกป้องรักษาสินค้าไว้อย่างดีแล้วเนี่ยนะครับจะมาริบทรัพย์สินภรรยาและบุตรของตัวพ่อค้าเล่ไม่ได้นะครับเพราะถือว่าเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้นะครับก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของประกันภัยในสมัยก่อนแล้วฮะเขาเรียกว่าประกันภัยนี่ก็มีมานานแล้วนะตั้งแต่สมัยนู่นบาบิโลนนู่นนะฮะ ก็อันสุดท้ายครับกฎหมายอาญาครับซึ่งยึดหลักแก้แค้นรุนแรงนะครับหรือว่ารักเล็กฮะ lex talionis เนี่ยนะฮะตาต่อตาฟันต่อฟันเนี่ยนะฮะ eye for the eye tooth for the tooth นะฮะใครได้ยินคำนี้นะฮะตาต่อตาฟันต่อฟันเอ๊ะมันหมายความว่าไงหมายถึงว่าตาจ้องตาฟันจ้องฟันหรอไม่ใช่ฮะ eye for the eye tooth for the tooth ฮะต้องมาเข้าใจตรงนี้ฮะการหลักการแก้แค้นมี2แบบฮะ1ก็คือแก้แค้นตัวผู้กระทำผิดโดยตรงและ2แก้แค้นต่อตัวบุตรของผู้กระทำผิดเอ้ยเป็นไงนะแก้แค้นต่อตัวผู้กระทำผิดโดยตรงเขาบอกงี้ฮะบุคคลใดนะฮะ ทำลายตาผู้หนึ่งนะดวงตาของผู้นั้นจะถูกทำลายเช่นเดียวกันเข้าใจหรือยังฮะว่าทำไมต้องตาต่อตาฟันต่อฟันก็คือทำลายตาคนอื่นตาตัวเองก็ซวยด้วยหากเป็นเหตุให้ชายอีกคนนึงสูญเสียลูกตาลูกตาของผู้นั้นจะต้องถูกดึงออกมาอะไรเงี้ยโอ้โหโหดเหมือนกันนะถ้าบ้าน พังนะฮะทับเจ้าของบ้านเนี่ยตุเย่นะฮะผู้สร้างบ้านจะต้องชดใช้ด้วยชีวิตโอ้โหเป็นไงฮะ เข้าใจหรือยังฮะเพราะนั้นแน่นอนมันก็คงจะมีว่าผู้ใดทำฟันของผู้อื่นหักฟันของผู้นั้นก็จะต้องถูกถอนออกมาเหมือนกันนะฮะก็เลยเป็นที่มาของตาต่อตาฟันต่อฟันแต่ที่มันน่าสนใจก็คือมันมีการแก้แค้นต่อตัวบุตรของผู้กระทำความผิดด้วยโดยที่เขาระบุไว้ว่าหากทำบุตรสาวของผู้อื่นตุเย่นะฮะบุตรสาวของตนจะต้องถูกลงโทษให้ถึงแก่ความตุเย่ไปด้วยนะครับหรือถ้าบ้านพังมาทับบุตรของเจ้าของบ้านตุเย่ด้วยความประมาทของผู้สร้างบุตรของผู้สร้างก็จะต้องชดใช้ด้วยชีวิตเนี่ยเขาเรียกว่าตรงไปตรงมาเลยนะเจ้าหนี้ที่ทำบุตรของเจ้าหนี้ในฐานะผู้ขัดหนี้ตุเย่นะฮะไม่ใช่บัตรนะฮะบุตรของเจ้าหนี้จะต้องถูกทำให้ตุยตามไปนะครับเนาะซึ่งแตกต่างจากในสมัยปัจจุบันที่ไม่มีการแก้แค้นบุตรธิดาของผู้กระทำความผิดนะครับแต่จะมีการแก้แค้นผู้กระทำความผิดโดยตรงเช่นถ้าไป ทำความผิดรุนแรงนะฮะก็จะมีโทษถึงประหุนอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับในสมัยนั้นไม่มีโทษจำคุกครับก็แบ่งเป็นร้ายแรงกับไม่ร้ายแรงไปเลยถ้าร้ายแรงก็นู่นเลยฮะเต็มที่ฮะเช่นปล้นทรัพย์ชิงทรัพย์ลักทรัพย์เงี้ยก็ตุเย่ไปถ้าไม่ร้ายแรงก็โทษปรับนะครับโทษอื่นๆเช่นถ้าพิสูจน์ว่าภรรยามีชู้ไหมก็ให้ไปลอยน้ำ <laughs> ฮิตไว้ลอยน้ำเนี่ยนะครับนะ อ่ะกฎหมายบาบิโลนจบไปนะครับผมขออนุญาตเพิ่มกฎหมายยิวนิดเดียว2สไลด์นะครับกฎหมายยิวหรือกฎหมายฮิบรูนะครับเพราะว่า ในสมัยนั้นเนี่ยชาวยิวก็ใช้ภาษาฮิบรูนะครับก็จะอีกชื่อหนึ่งก็คือกฎหมายฮิบรูนะครับเป็นกฎหมายลายลักษณ์อักษรเก่าแก่เป็นอันดับ2รองจากกฎหมายบาบิโลนนะครับต้นกำเนิดเกิดจากชาวฮิบรูเนี่ยนะครับในสมัยนั้นเนี่ยเริ่มเสื่อมศรัทธาในพระเจ้านะครับก็เกิดไปบูชารูปเทพเจ้ารูปสัตว์แล้วก็แย่งชิงอาหารกันนะครับโมเสสนะฮะโมเสสก็คือคนนี้เนี่ยนะครับก็เลยขึ้นไปบนภูเขาไซนายนะฮะกลับมาพร้อมศิลา2แผ่นที่มีบทบัญญัติ10ประการ ซึ่งตรงนี้มันคล้ายกับคัมภีร์พระธรรมศาสตร์ที่พระมโนสารกุมารใช่ไหมฮะก็บินไปที่กำแพงจักรวาลแล้วก็ได้กฎหมายมาเหมือนกันนะฮะเรียกได้ว่าเป็นตำนานที่มีกฎหมายธรรมชาติเหมือนกันนะครับบัญญัติ10ประการฮะเป็นบัญชาของพระเจ้าที่มนุษย์ต้องปฏิบัติตามนะครับถือว่าเป็นกฎหมายพระเจ้าหรือ God Law เลยนะครับเนาะก็ถ้าปฏิบัติตามก็จะมีพืชผลงอกงามสัตว์จำนวนเพิ่มขึ้นศัตรูพ่ายแพ้ถ้าไม่ปฏิบัติก็พืชผลก็จะไม่งอกงามสัตว์ก็ล้มตุยอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเนี่ยนะครับซึ่ง ตรงนี้เนี่ยมันต่างจากกฎหมายบาบิโลนตรงที่ว่ามันไม่มีสภาพบังคับครับให้อารมณ์ประมาณแบบทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอะไรเงี้ยนะครับไม่ได้มีการกำหนดบทลงโทษว่าถ้าฝ่าฝืนบทบัญญัติของพระเจ้าจะเป็นยังไง ในปัจจุบันนะฮะอาจจะพระเจ้าอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรผู้ไม่ศรัทธาพระเจ้าจะในอนาคตจะไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่มันไม่มีสภาพบังคับเหมือนกฎหมายบาบิโลนนะครับอันนี้คือข้อแตกต่าง บัญญัติ10ประการครับส่วนใหญ่ก็จะตรงไปตรงมาครับอย่าคิวคนนะครับเหมือนศีลข้อ1เนาะอย่าลักทรัพย์อย่าได้อยากได้ทรัพย์ผู้อื่นเหมือนศีลข้อ2อย่าโลภภรรยาเพื่อนบ้านหรือล่วงปวนนะครับเหมือนศีลข้อ3แล้วก็อย่าเป็นพยานเท็จเหมือนศีลข้อ4นะครับทีนี้เนี่ย โมเสสหรือว่าศาสนาคริสต์ท่านเนี่ยก็ไม่ได้มีเรื่องของการดื่มสุรานะครับก็จะเป็นเรื่องอื่นนะฮะอย่างเช่นจงให้เกียรติบิดามารดาอย่ามีพระเจ้าอื่นอย่าออกนามพระเจ้าโดยไม่สมควรแล้วก็ให้วันอาทิตย์เป็นวันหยุดนะครับโมเสสถ้าใครจำได้ก็คือเป็นท่านที่เปิดทะเลครับเปิดทะเลออกเป็น2ฝั่งแล้วก็ให้คนเนี่ยเดินผ่านทะเลได้นะครับเนาะอ่ะก็ผ่านไปในส่วนของกฎหมายอันนี้ไม่ทำหน้าปกก็ผ่านไปในส่วนของกฎหมายบาบิโลนแล้วก็ส่วนของกฎหมายยิวนะฮะหรือกฎหมายฮิบรูกฎหมายบาบิโลนหรือประมวลกฎหมายของพระเจ้าฮัมบูราบีนะครับกฎหมายยิวหรือกฎหมายฮิบรูนะครับต่อ part ต่อไปก็จะมาพูดในส่วนของกฎหมายกรีกนะครับซึ่งจะเป็นในส่วนของกฎหมายของดาโก้กับซารอนนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวคงต้องมาดูกันอย่าลืมกดไลค์ครับกดติดตามแล้วก็ แชร์ส่งต่อให้เพื่อนด้วยนะครับได้ข่าวว่าเกรดเพิ่งออกเนาะก็ลองมาดูกันได้นะครับนะสำหรับใครที่อาจจะต้องซ่อมก็มาดูกันได้นะครับหรือถ้าเกิดใครที่มาเรียนบทใหม่ผ่านแล้วเกรดออกผ่านแล้วอยากจะมาดูวิชาอื่นต่อไปก็มาติดตามในส่วนของช่องติวกฎหมายกับพี่หมอได้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ